ฮัลโหลเพื่อนๆ พามาเดินชมทุ่งนะ ดูน้องวัวเขาเลี้ยงกลางทุ่งอ่ะ พอเห็นเราปุ๊บเขาก็เดินเข้ามา น่ารักมากเลยอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล น่ารักจริงๆเลย โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ยืนเป็นแถวเลย พอเห็นปุ๊บเดินมาเลย น่ารักมาก อันนี้เป็นฟาร์มที่เขาเลี้ยงเขาปล่อยกลางทุ่งนาเวลาอากาศดีๆ โอ้ยืนเรียงกันเป็นแถวเลยอ่ะ น่ารักมากอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น่ารักจริงๆเลย อู้เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว ทำอะไรกันครับ น่ารัก น่ารักมาก โอ้มีเครื่องบิน อากาศที่นี่2 ทุ่มจะ3 ทุ่มยังกลางวันอยู่เลย อาทิตย์เพิ่งจะตกดิน โอ้ โอ้โหหิวน้ำ มีคลองรอบเลยอ่ะ ฮัลโหล หิวน้ำเหรอครับ กินเลย กินน้ำเลยครับ อู้ วัวไอด้วย วัวไอด้วย น่ารักมาก ทักทายพี่ๆน้องๆสิคะ ทักทายท่านผู้ชมสิ ทักทายได้ไหมคะ อู้นู่น <laughs> ทำไรน่ะ โอ้ฉี่ด้วย <laughs> อุ้ยหน้าไม่อาย <laughs> ฉี่เฉยเลย <laughs> โอ้ยหน้าไม่อาย บอกลาท่านผู้ชมสิคะ บอกเป็นไหม เอาทำอะไรกัน ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม